ทำความรู้จักกับเหรียญ Litecoin เหรียญ Litecoin เป็นเหรียญทางเลือกเหรียญแรก ๆ ที่แตกออกมาจากบิตคอยน์ในปี สองพันสิบเอ็ด Litecoin เป็นเงินดิจิทัลแบบ peer to peer ที่ใช้เล่มบัญชีสาธารณะบนบล็อกเชนแบบกระจายศูนย์ ซึ่งสามารถใช้ธุรกรรมได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางทางการเงิน ทำให้ค่าธุรกรรมต่ำมากจนแทบจะเป็นศูนย์ ประวัติเหรียญ Litecoin หรือเรียกสั้นๆว่า แอล ที ซี เป็นเหรียญดิจิทัลอีกหนึ่งสกุลที่น่าจับตามองไม่แพ้สกุลอื่นๆ ถูกเปิดตัวขึ้นโดย ชาลี ลี เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาคล้ายคลึงกับบิตคอยน์ Litecoin ทำงานบนระบบบล็อกเชน แอล ที ซี เป็นเหรียญที่มีการพัฒนาระบบบล็อกเชนขึ้นมาเป็นของตัวเองในชื่อ Litecoin Blockchain ซึ่งพัฒนามาจากบล็อกเชนของบิตคอยน์ โดยผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์ว่าบล็อกเชนของ Litecoin นั้นมีการกระจายอำนาจมากกว่าบล็อกเชนของบิตคอยน์ วิธีในการรับและส่งเหรียญ Litecoin คุณสามารถเก็บไว้ในกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือวอลเล็ตของตัวเองได้ รวมถึงการเปิดบัญชีกับศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ คุณอาจจะต้องมีเงินสดในรูปแบบสกุลใดๆก็ตาม แล้วนำมาแลกเป็น Litecoin และทำการโอนให้ผู้อื่นหรือโอนเข้าวอลเล็ตตนเอง เพื่อเป็นการสะสมความมั่งคั่งได้อีกรูปแบบหนึ่ง Litecoin มีจำกัดที่ แปดสิบสี่ ล้านเหรียญ Litecoin ถูกสร้างขึ้นอย่างจำกัดที่ แปดสิบสี่ ล้านเหรียญ ซึ่งใช้หลักการเดียวกับบิตคอยน์ในการจำกัดอุปทาน เพื่อไม่ให้จำนวนอุปทานในตลาดเฟ้อจนเกินไป